ไหนหนูว่าจะเอาอะไรให้ป๊าป๊าดู
ลาปู
ให้ดูหน่อยแล้ว โอ้ยสุดยอดเลยหนูเป็นคนทำเองเหรอเนี่ย หนูทำเองเหรอครับ
ป๊า
ครับ รอพี่ต้าไปด้วยแล้วก็ดูรูปไปด้วยนะ โล่รูปแรกนี่คือผลงานของใคร พัทลินมูลสารอันนี้คือรูปผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงตรงไหน
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ผู้หญิงเอารูปแรกผ่านไปรูปผู้หญิง รูปที่สอง พัทลินมูลสารอีกแล้วอันนี้คือรูปอะไร
วันเด็ก
รูปวันเด็กนะคะอันนี้คือรูปวันเด็กนะคะวันเด็กโอเควันเด็กผ่านไป รูปที่สามรูปอะไร
ข้าว
รูปข้าว อันนี้ก็คือผลงานของพัทลินมูลสารนะคะอุ้ยรูปข้าว สุดยอดเลยอันนี้คือเป็นพ่อค้าขายข้าวนะป๊าป๊าว่า
ใช่ใช่
อันนี้รูปอะไรเนี่ย
ไม่รู้
มันไม่รู้เหรอ
อาเซียน
รูปอาเซียนนะ พัทลินมูลสารอีกแล้วคืออันนี้คือวาดรูปอาเซียน รูปต่อไปอู้อะไรหลุดแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันหลุดใส่รถป๊าหมดแล้วเนี่ย อ้าว อันนี้รูปอะไร
รูปแครอท หางเปิด
แครอทของโปรดหนูชอบกินแครอทตอนไหน
กระต่าย มีกระต่าย
แครอท <laughs> แครอทผ่านไปได้กี่คะแนนนี่ฮะ พัทลินหนูทำคนเดียวเลยเหรอ โอ
ทำคนเดียวไม่มีคนช่วย
้ สุดยอดเลยอ่ะทำเยอะมากเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยรูปอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้ว
อาบน้ำ
น่าจะเป็นรูปผู้หญิงอาบน้ำนะเนี่ยหนูวาดเองเลยเหรอครับ
หนูไม่ได้ว่าครูเบียร์ปิ้นให้
คุณเบียร์ปิ้นให้แล้วหนูทำแล้วหนูระบายสีใช่ไหม หนูระบายสีเองกับมือเลยเหรอ โอ้
พี่บู
สุดยอดเลย
ป้าอยากขึ้นขาดไป
อย่าเพิ่งผ่านไป
มีสำลีมันนุ่ม
สำลีมันนุ่ม โอ้ยสุดยอดเลยเอาผ่านไปผ่านไป
ผ่านไปแล้ว
เนี่ยวางให้เบาวางเบาเดี๋ยวมันจะหกวางเบาๆเดี๋ยวมันจะพัง เอาไปให้มีดู ต่อไป อันนี้รูปอะไรเนี่ยฮะนี่รูปอะไร
ข้างหน้า แล้วก็เอาดอกไม้มาติดดอกเฟื่องฟ้าฮะ
ผู้หญิงไหม รูปผู้หญิงไหมเนี่ย
ผู้หญิง
พัทลินมูลสารอีกแล้วอุ้ยสุดยอดเลยทำไมหนูทำได้เนี่ย นี่รูปอะไรเนี่ย
บ้าน
บ้านเหรอ บ้านภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ยสุดยอดเลยอนุบาล2อนุบาล3นี่อนุบาลหนูอนุบาล3ใช่ไหม
ฮะ
หนูอยู่อนุบาลอะไร
อนุบาล3
ถ้าเกิดแล้วปีหน้าหนูขึ้นอนุบาลอะไร
ป.1
กูขึ้นป.1ถ้าหนูจบอนุบาลป.1แล้วหนูจะมาต่อโรงเรียนพี่ต้าไหม
ต่อสิ
ฮะ
ต่อ
ต่อโรงเรียนพี่ต้าเหรอ สุดยอดเลย หนูลองตอบคำถามป๊าป๊า สัก5คำถาม ถ้าหนูตอบได้จะพาไปซื้อขนม วันนี้5คำถามนะ
ไปเดียวไว้ได้ไหมอ่ะ
ดีว่ามันทางกลับแล้วตอบคำถาม5คำถามคำถามแรก5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
8
หุย เท่าไหร่นะ
8
อุ้ยคำถามที่1ถูกต้อง คำถามที่2 4บวก5
9
อุ้ย สุดยอดเลย คำถามที่3 3บวก3
6
อุ้ยไม่ต้องคิดเลย คำถามที่4 6บวก2 6บวก2
8
8เฮ้ย สุดยอดเลย คำถามสุดท้าย5บวก2
7
เฮ้ย ทำไมถึงตอบได้อ่ะ มันจะเก่งเกินไปซะแล้วต่อไป เรามาทวนคำถามวิธีการลบ ลบต้องยากแน่นอนเราจะตอบได้ไหมลบอ่ะ
เชียง
ลบจะตอบได้ไหมเอา คำถามที่1 5ลบ1
4
4เฮ้ย สุดยอดเลย คำถามที่2 4ลบ2
2
2เฮ้ยสุดยอดเลยคำถามที่3 6ลบ3
3
3เฮ้ยทำไมเก่งงี้ล่ะ คำถามที่4 8ลบ2ติ๊กตอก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 
6
6เฮ้ย สุดยอดเลย คำถามต่อไปมันยากเลยนะ10บวก5
15
10บวก6
16
10 บวก 7
17
10 บวก 1
11
เฮ้ย สุดยอดเลยเอาลบลบลบ15 ลบ 5
10
15 ลบ 2อะไร15 ลบ 2โอ้ยยากนะคำถามนี้ยากเลย ยากเลย ตอบได้ไหม ได้ไหม15 ลบ 2อ่ะตอบได้ไหม มันมี15ลบเอาอีกเอาตัดไปอีก2ไง ตอบได้ไหม อุ้ยตอบไม่ได้หนึ่งคำถามอ่ะ ตอบได้ไหม ตอบอะไร
4
ผิดครับ
13
เฮ้ย อุ้ยสุดยอดเลย <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยนี่ลูกใครเนี่ยลูกใครครับ
ลูกหมามิ
ลูกใครอีก
ลูกป้าเหมียว
ลูกใครอีก
เท่านี้
อ้าว เป็นลูกแค่2คนเหรอ
ใช่
มันต้องมีอีก
ปู
หนูคิดไม่ออกเหรอ
ปู
ให้ตอบอีก2คนลูกใครบ้าง
ลูก
ลูกใครบ้าง
พี่
ลู
ลูกอา
ก
ลูกงาสองคนแล้ว
อีกคนหนึ่ง
ว้าวมาที่กูอ่ะ
<laughs> ป๊าว่ามันขาดใครสักคนหนึ่ง ป๊าป๊าให้ทวนใหม่ให้ป๊าป๊าให้ทวนใหม่
ขาดใครสักคนหนึ่งเหรอ
ใช่ขาดคนหนึ่ง
ก็ลูกพี่ต้าไง
พี่ต้าเป็นเด็กมีลูกไม่ได้ ให้ทวนอีกรอบหนึ่งทวนอีกรอบมี5คนหนึ่ง
มามี่
มีสอง สองใคร
อาอา
สองอาสามใคร
ป้าเหมียว
สี่
ป้า ป้าที่กง
เอา พ่อบอกว่าถ้ามี5คนไง
ป้าทำอย่างนี้
ขี้โกงยังไง
นี่อย่างนี้
อ่ะเอานี่เอามา
อย่างนี้ก็อย่างนี้
โอเคหนึ่งใหม่หนึ่งใหม่หนึ่ง
ป้าเหมียว
สอง
มามี่
สาม
อาอา
สี่
นา
ห้า ใคร ฮะ พูดดังๆ
ไม่
ถ้าตอบผิดนี่คือไม่ได้ไปเลย DIY ตุ๊กตาก็ไม่ได้
ป๊าป๊า
พูดดังๆดังกว่านี้อีก
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
โอ้ยสุดยอดเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะพูดดิ พูดดิ <laughs>